คุณผู้ชม อันนี้คือเรากำลังสาธิตการปอกปอกอะไรนะมังคุด
มังคุด
เออ
ก็ไม่ยากคือเค้กบอกไม่เป็นป้าก็จะสอนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะกลมๆตูดมันเนี่ยมันมีมันมีดอกจันอยู่ที่ตูดคุณก็กด
อืมกดลงไป
กดดอกจันเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปให้มันยุบยุบอย่างนี้นะคะเอากล้องไหนกล้องช็อปใช่ไหม
อืม
พอยุบปุ๊บคุณก็แบะมันออกอย่างนี้ค่ะ เนี่ยแล้วคุณก็จะได้เอาอันนี้ไม่สวยเลย
แล้วก็สวยงามแบบนี้นะฮะ
อืมก็ออกมาเป็นอย่างนั้น ก็แกะแกะออกไปก็ได้กินแล้วไม่ต้องใช้มีดไง
เอออ่า กินยากกินยากอ่ะมาที่ประเพณีกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมวันวิสาขบูชาประเพณีสำคัญอีกแบบหนึ่งก็คือการประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์วันวิสาขบูชาแต่ภาพนี้คือเกิดขึ้นที่จังหวัดโคราชนะฮะเป็นภาพงานประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์วันมาเอ่อวิสาขบูชา
อืม อืม อืมเขาต้องใช้ หญิงพรหมจรรย์กวน
อ่าเพราะว่าพิธีกวนข้าวทิพย์เนื่องในวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อืม
เป็นพิธีทางศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาพุทธเพื่อระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหตุการณ์ที่นางสุชาดาสาวพรหมจารีธิดาของนายบ้านเสนานิคมนำข้าวทิพย์ถวายพระพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้หนึ่งวันนะฮะข้าวทิพย์หรือข้าวมัทุปายาตจะทำขึ้นในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกที่เชื่อกันว่าเมื่อทำครบถ้วนตามพิธีแล้วจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้วก็เป็นสิริมงคลกับผู้ที่บริโภคซึ่งประเพณีสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานการกวนข้าวทิพย์ในปัจจุบันยังคงสืบต่อกันมาแต่ละที่แต่ละจังหวัดแต่ละวัดไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะกวนวันไหนเมื่อไหร่
เฮ้ยมีน้องทอมเป็นสาวพรหมจรรย์มากวนด้วย อืม อืม
โดยทั่วไปนิยมกวนกันก่อนวันวิสาขะหนึ่งวันก็คือวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกเพื่อนำข้าวทิพย์ที่กวนได้นะฮะไปทำบุญในวันวิสาขบูชาถวายพระพุทธเจ้าการกวนข้าวทิพย์ทุกจังหวัดยังคงสืบทอดกันอยู่เป็นเนืองนิดนี่เขาทำกันเมื่อวานไงเพื่อจะนำไปถวายวันพรุ่งวันนี้ไง
ส่วนผสม ส่วนผสมก็แล้วแต่ท้องถิ่นก็จะมีมะพร้าวถั่วงานม
ใช่ฮะ
ข้าวตอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ใส่ลงไป
ถูกต้อง ใช่แล้วครับก็มาให้ดูกันแต่
ต้องสาวพรหมจารีนะจ๊ะเธอ
อุ้ยเค้กก็ทำได้สิ
ฮะ
เค้กก็ทำได้สิ
จริงเหรอ
ก็เหมือนฝนตกอ่ะ
สาว
ก็เหมือนฝนตกอ่ะเวลาฝนตกนะชาวบ้านแถวบ้านก็ให้เค้กไปปักตะไคร้
อ๋อ
อืม
ชะงัดนักแล
ไม่น้ำท่วม
<laughs> นี่ก็คือปากตลาดในเช้าวันวิสาขบูชาเดี๋ยวจบรายการทำบุญกันนะคะไปตักบาตร
เออ ใช่ครับแล้วก็ รายการถัดไปนะฮะข่าวค้นรับอรุณยังรอคุณผู้ชมอยู่ข่าวสารครบถ้วนเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปทำบุญก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ